คั่วไก่กันเด้อ นี่กินกับข้าวเหนียวเด้อวันนี้ คั่วไก่ คั่วไก่บ้าน อร่อยนะคะเพื่อนๆ ดีจ้า วันนี้เราจะมาคั่วไก่เนาะ คั่วไก่แบบบ้านๆนะคะ นี่มีไก่ ไก่บ้าน ซับแล้วล้างเรียบร้อย ซับ แล้วก็พริกแกงก็มีตะไคร้ ตะไคร้ หัวข่า หัวหอม กระเทียม พริกแดง แล้วก็พริกสด พริกแห้งกับพริกสด แล้วขยี้ใส่ใบมะกรูด โรยด้วยใบมะกรูดกับไอ้นี่เนาะ กะเพรา อันนี้ก็เครื่องปรุงก็มีคนอร์ก้อนรสไก่ ไอ้ใบกะเพราก็แรงๆเนี่ยดู แห้งจ้ะ แต่ว่างก็หอมเนาะ ก่อนอื่นเราก็จะตำเครื่อง เครื่องก่อนเนาะ เครื่องแกงก่อน ใส่พริก พริกแห้ง ใส่พริกสองอย่าง ใส่พริกแห้งลงไป ตำก่อน ตำให้มันพริกแห้งมันตำยากเนาะ ต้องตำให้แหลกสักนิดก่อน ตะไคร้ เอาไอ้ที่ตำยากๆลงไปก่อนเนาะ ตำตะไคร้กับหัวข่าก่อน ใส่เกลือจักนิดก่อน เกลือ ตะไคร้กับหัวข่าแหลกแล้วก็เอาพริกใส่ไปเลย พริก ไม่ต้องแหลกมากหรอกเนาะ เราก็เอานี้ใส่ลงไป กระเทียม หอมแดง กระเทียมใส่ลงไปเลย พอแล้ว ตำต้องแหลกมากเนาะ พอแล้ว ประมาณนี้แหละ เราไปผัดกันเลยเนาะ ไปคั่วกันเลย คั่วไก่ แบบบ้านๆ ไปแซ่บๆเด้อ พี่น้องก็พริกแกงเบิ้ง พริกแกงแดงอลองชองเลย ผัดกันเลย ใส่น้ำมันจักนิดหนึ่งเนาะผัด พอให้พริกแกงหอม บ้านนี้กินเผ็ดจริงๆเลยนะเพ่ เพื่อนๆบ้านนี้กินเผ็ด เอาไก่ลงไป หมดนี่แหละ เดี๋ยวเยอะน้ำจักนิดหนึ่งเนาะ ซับไก่กับตอนใหญ่ๆเด้เบิ่งว่าดูว่า ตนมาฮึมาหือเลย เดี๋ยวใส่น้ำสักนิดหนึ่งแล้วก็ ปิดไว้เนาะ เขาเรียกว่าอุอุน่ะ อุไว้จักแป๊บ ปิดไว้สักแป๊บ จะปรุงก่อนเนาะ ฉีกใบมะกรูดใส่ ใส่ขนอก่อน แล้วก็ปรุง ใส่ซอสฝาเขียวสักนิด ใส่น้ำตาลนะ น้ำปลา แล้วก็คนเนาะ แล้วเองก็จะปิดไว้อีกสัก สักแป๊บเนาะ ให้ไก่มันเปื่อยน่ะ ไก่ไก่บ้านมันก็จะออกเหนียวนิดๆเด้อ เดี๋ยวเองก็จะปิดอีกสักแป๊บ ให้ไก่มันสุกมันเปื่อย หอมหอมเลย ตอนเท่าบ้านเลยตัวตอนใหญ่ๆจะปิดไว้อีกสักแป๊บ เมื่อกี้ว่าลืมใส่อะไร ลืมใส่ผงชูรส ผงนัว เออ ใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อย ขาดไม่ได้เนาะผงนัวเนี่ย ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่เด้อ ชอบใส่แบบมีน้ำนิดๆน่ะเอาไว้ขยำเข่า ปิดไว้อีกสักแป๊บเนาะ เดี๋ยวค่อยมาชิมกัน เดี๋ยวมาดูเนาะสุกแล้วแหละนะ โอ้ยหอม หอมหุยหุยแล้วเราก็จะโรยด้วยผัก ใบกะเพราแรงของเราเนาะ ร้อนแรงด้วยใบกะเพราแรง กะเพรานี่ก็แรงแรงเนี่ยแต่ว่าหอมเด้ นานี่นะมันก็ไม่ค่อยงามดอก เดี๋ยวเรามาชิมกันเนาะ พอละแหละถ้าใครมีน้ำมันหอยก็ใส่ไปได้นะเพื่อนๆแต่ว่าเราไม่มันหมดเนาะไม่ต้องใส่ก็ได้ดอกอร่อยแล้วแหละ ไก่บ้านน่ะจะอร่อยเด้ จะออกเหนียวนิดๆ ชิม ชิมจักหน่อย อืมอร่อยแล้วไป กินข้าว ตักใส่จาน ตักใส่จานเลยกินข้าวกันเลยเนาะ อร่อย ข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้เด้อ อร่อยคือกัน แต่ว่าถ้ากินข้าวเจ้านี่ก็จะขยำน้ำเนาะ ซาวน่ะ เขาเรียกว่าซาวน้ำเนาะแต่ตะบานเรียกขยำ ใบกะเพรา ร้อนๆมีน้ำด้วย สลัด มีตับดาตับก็มี นี่นะคะคั่วไก่เราก็เสร็จแล้วเนาะ นี่เด้ออร่อยอร่อยเด้อคั่วไก่แบบบ้านๆจ้า ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องขนมง่ายๆสไตล์วิไลด้วยเด้อ ขอบคุณจ้า